สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้เป็นแบบ Random เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาเช็คว่าคนที่ฟ้าให้มาเป็นเนื้อคู่กับคุณนะคะ เขาเป็นใคร การอ่านพลังงานครั้งนี้เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทาโร่นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เช็คเนื้อคู่นะคะ ใช้วันเดือนปีเกิดของคุณกับของเขานะคะ พิมพ์นะคะ พิมพ์ทิ้งไว้แล้วหมอแจนจะตอบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะดูแบบโหราศาสตร์ไทย แล้วก็เป็นแบบไพ่ทาโร่ควบคู่นะคะ ได้ความแม่นยำแน่นอนชัดเจน ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทแค่นั้นเองนะคะ คนที่คุณกำลังคบกำลังคุยหรือกำลังศึกษาดูใจอยู่นะคะ สามารถตรวจสอบได้นะคะ หรือคุณกำลังคบคนนี้อยู่ มีแนวโน้มไหมที่จะเป็นไปด้วยกันได้ดีหรืออะไรนะคะ เช็คดวงเนื้อคู่ได้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ไม่ต้องจองคิวนัดเวลาดูนะคะ โอนเงินเข้ามาเราส่งรายละเอียดให้พอได้รับ ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วเราจะพิมพ์ข้อความกลับไปนะคะ ได้ความแม่นยำไม่เสียเวลานะคะ ไม่เสียใจแล้วก็นะคะ เป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยนะ เรามาดูเลยนะคะ ตอนนี้ อืมคนที่ฟ้าให้มาเป็นเนื้อคู่กับคุณเขาหรือเธอคนนี้เป็นใครนะคะอืมอาจจะเป็นราศีของเขาหรืออาจจะมีพลังงานที่เป็นเอ่อราศีของตัวคุณก็ได้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้การอ่านพลังงานตามไพ่นี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมแบบกว้างๆทั่วๆไปนะคะ อยากได้ความแม่นยำชัดเจนก็คือดูดวงส่วนตัวกับหมอแจนเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ ท่านใดที่อยากจะจัดเลขมงคลเสริมดวงความรักการงานการเงินนะคะ ขอคนที่พร้อมโอนเหมือนกันนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่ต้องเปลี่ยนเบอร์โทรมือถือ ไม่ต้องเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เขาบอกว่าคนคนนี้นะคะ มีพลังงานชาวราศีมังกรนะคะ อืมนะ คนคนนี้นะ อาจจะเคยคุยติดต่อสื่อสารกับคุณแล้วนะคะ แต่มีพลังงาน energy ของแค่ความเป็นเพื่อน อืมนะคะ ราศีมังกรกับราศีมิถุนนะคะ เป็นคนที่รักอิสระเป็นเพื่อนนะคะ ราศีมังกรและราศีมิถุนนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเคยรู้จัก อืมนะคะ ตอนนี้อาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารแล้วนะคะ ก็ได้ เป็น เป็นเพื่อนคนที่คุณรู้จักในอดีตนะคะ อืม คนที่ฟ้าให้มาเป็นเนื้อคู่กับคุณนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นเป็นใครนะคะ อ่า มาดูต่อนะคะ มีราศีอะไรบ้าง ดึงพลังงานจากคนที่กด subscribe ไว้ กดไลค์นะคะ อืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ พวกคุณนะ คนที่ฟ้านะ หรือคนที่บังเอิญได้มาชมคลิปนี้ อยากได้รับข้อความข่าวสารนี้ ใครเป็นเนื้อคู่ของพวกคุณ มีราศีอะไรบ้าง ลักษณะอะไรแบบไหนนะคะ ราศี ชาวราศีพิจิกนะคะ อืมนะมีพลังงาน energy ว่านะชาวราศีพิจิกก็ได้นะคะอาจจะมี energy ของอ่านะคะคนที่ฟ้าให้มาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะอาจจะเป็นคนนี้หรือเปล่าที่กำลังพูดพูดคุยคุยติดต่อสื่อสารอยู่ก็ได้นะคะอืมแต่อันนี้เป็นการดูแบบภาพรวมนะอยากได้ความแม่นยำต้องใช้วันเดือนปีเกิดของทั้งคุณและเขานะคะเพื่อเช็คนะเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะไม่ต้องนัดจองคิวแบบดูดวงแบบคุยนะพิมพ์คำถาม ทิ้งไว้แล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะให้คำตอบไปว่าคุณกับเขามี energy เป็นเนื้อคู่จริงไหมแบบไหนนะคะพลังงานชาวราศีพฤษภอ่าชาวราศีพฤษภนะคะจะมีโอกาสพบรักหรือความรักใหม่ๆอาจจะมีเนื้อคู่คนที่ฟ้าส่งมาให้คุณเขาบอกชาวราศีพฤษภนะเป็นคนที่ร่ำรวยมั่นคงนะนะประสบความสำเร็จอืมนะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จตอนนี้เขาเรียกว่า จิตใจชีวิตจิตวิญญาณของคุณเนี่ยอืมดีมากเลยนะ มีความสุขมีความสำเร็จเงินทองหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือในจิตใจหรืออะไรอย่างเงี้ยมีความสุขมีความสำเร็จ ที่ผ่านมาความรัก มีคนเข้ามาแหละแต่บางทีคุณอาจจะไม่พอใจ ไม่ถูกใจเออคนที่เข้ามายังไม่ถูกใจไม่ถูกสเปคอะไรคุณนะคะบางครั้งคนคนนี้ก็คุณอาจจะเจอคนสไตล์แบบนี้ก็ได้นะคะเป็นคนที่คุณไม่ได้ถูกใจหรอกแต่เขาก็อาจจะเป็นคนที่ฟ้าให้มันเป็นเนื้อคู่กับคุณก็ได้หรือตัวคุณชาวพฤษภบางคนก็อาจจะคิดว่าฉันไม่ต้องการมีความรักฉันไม่ต้องการครองเรือนฉันต้องการรวยแล้วก็มีความมั่นคงนะคะไม่ได้ไม่ได้เน้นความรัก แต่จิตใจคุณก็มีความสุขอ่ามีความสุขอ่ะอืมมีความสุขนะคะเดินทางสายธรรมอะไรแบบนี้นะแต่มีความร่ำรวยนะมีความร่ำรวยมีความมั่นคงในการใช้ชีวิตหรือจะดำเนินชีวิตด้วยตัวของคุณเองคนเดียวก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เนื้อคู่ที่ฟ้าให้มาถึงคุณนะคุณไม่ค่อยถูกใจอ่ะเหมือนว่ามันไม่ใช่สเปคคุณอ่ะเออเอาง่ายๆนะคะอืมนะ คนที่ฟ้าให้มาเป็นเนื้อคู่กับคุณนะ อืมนะมีราศีอะไรบ้างใครนะคะ อืม เขาบอกราศีธนู อืมราศีตุลเขาบอกตอนนี้กำลังจะตัดสินใจชาวราศีธนูที่โสดมานานหรือโสดหรือกลับมาโสด อาจจะคุยกับใครอยู่ตอนนี้นะคะอาจจะเป็นอยู่ระหว่างการตัดสินใจตัวเลือกทางเลือกความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นนะคะอืมนะคะถ้าเกิดว่าคุณกำลังรู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะคนนี้ใช่ไหมมันมีความเปลี่ยนแปลงเหมือนว่าคนที่เคยโสดๆนะอาจจะมี energy ที่มีคนเข้ามา มีคนเข้ามาคุยเยอะมีคนเข้ามาให้เรื่องเยอะคุณกำลังจะตัดสินใจถ้ายังไม่แน่ใจว่าคนนี้ที่คุณรักหรือคนนี้ที่คุยหรือคนนี้พิเศษ นะคะสอบถามได้นะคะอืม เก้าร้อยเก้าสิบบาทเช็คเนื้อคู่นะคะ ไม่ต้องไม่ได้คุยกับหมอแจนนะคะส่งรายละเอียดมาไว้เราจะพิมพ์ตอบกลับไปนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะ คนที่ฟ้าให้มันเป็นเนื้อคู่กับคุณนะคะ เขาหรือเธอคนนี้เป็นใครนะ เพราะว่า energy ช่วงนี้มันเหมือนคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ก็ได้ ชาวธนูหรือชาวราศีตุลอาจจะมีใครหลายคนหรือคุณกำลังจะตัดสินใจว่า เอ๊ะ ความรักครั้งนี้มันไปได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวจริงไหม อะไรแบบนี้นะคะ อืม จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เช็คดูดวงส่วนตัวได้ มาดูต่อซิคนที่ฟ้าให้มันเป็นเนื้อคู่กับคุณ เขาหรือเธอคนนี้เป็นใคร มี energy ที่ใช่ไหม อ่ะ ราศีเมษนะ ชาวราศีเมษ เขาบอกว่าชาวราศีเมษนะ ในอดีต เดินออกจากใครมาแล้วนะคะ อืม เลิกกับใครแล้ว หรือเวลาที่คุณมีความรักอ่ะ ชาวราศีเมษ ชอบเจอแบบว่าคนของคุณน่ะ แฟนของคุณสามีภรรยาหรืออะไรแล้วแต่ทำอะไรลับหลังคุณนอกใจ อืม นะคะ นอกใจนะ แล้วก็ เอ่อ นอกใจ คุณก็ตัดสินใจเหมือนว่าอยู่คนเดียว อยู่โสด หรืออะไรแบบนี้นะคะ ชาวราศีเมษอาจจะเจอ ความรักความสัมพันธ์หรือคนที่ฟ้าส่งมาให้คุณนะคะ อืม คนคนนี้นะคะ เขาบอกว่าบางครั้งนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ เออ นะคะ อืม ชาวต่างชาติที่มีความมั่นคง มีการติดต่อสื่อสาร ชาวราศีเมษตอนนี้ที่กำลังคุยกับใครสักคนอยู่นะ แบบทางไกลอ่ะ น่าจะคุยอยู่แหละนะคะ อืม กำลังคุยอยู่ก็ได้ หรือตัวคุณกำลังเข้ากับ เออ เขาเรียกอะไรอ่ะ ติดต่อ ติดต่อกับชาวต่างชาติทาง Facebook ออนไลน์ หรือเข้า dating เอ่อ หาคู่อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มีพลังงาน energy เหมือนว่า เอ๊ะ กำลังคุยคุยกำลังดูดูกันอยู่นะ นะคะ อืม กำลังคุยคุยกำลังดูดูกันอยู่ มีพลังงานของ Wheel of Fortune นะคะ พรหมลิขิตแห่งโชคชะตา ความรู้สึกในอดีตเก่าๆ หรือคนเก่าๆ ที่เคยหายจากคุณไป ชาวราศีเมษอาจจะเคยคุยกับคนราศีกุมหรืออะไรก็ได้นะคะ เขาบอกว่าลืมความหลังที่มันเคยเจ็บปวด ลืมความหลังที่มันรู้สึกหาทางออกไม่เจอตอนนี้นะคะ มันเหมือนคุณ เขาเรียกว่าอะไรอะมีแสงสว่าง เออ ในตัวเอง มีเสน่ห์ เออ นะคะ พลังงานดาวศุกร์ของชาวราศีเมษอาจจะเดินดีช่วงนี้ อาจจะพบกับใครสักคนหนึ่ง มี energy ที่พูดคุยเนี่ยเป็นเนื้อคู่ เห็นไหมคะ อืม สองถ้วยมันมาอยู่ตรงนั้นพอดีที่ทับราศีเมษนะคะ ราศีเมษ ราศีกุม คนเก่าของคุณก็ได้ หรือเขาคนใหม่ที่เข้ามาก็ได้ เมษกุมนะ อืม ตัวคุณตัวเขาอย่างเงี้ยก็ได้ หรือชาวราศีเมษหรือชาวราศีกุมนะคะ อาจจะคุยกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นสถานะออนไลน์ น่าจะเป็นออนไลน์มากกว่า อืม ทำให้คุณกับเขาได้รู้จักกันนะคะ ได้รู้จักได้ติดต่อสื่อสาร กำลังดูดูคุยคุย แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่แบบว่าเนื้อคู่หรืออะไรอย่างนี้ อันนี้คือเราดูภาพรวมคนเมษหรือคุณกุมนะคะ ไม่ทึกทักเอาเองนะว่ามันใช่ เพราะอันนี้เราก็ดูแบบภาพรวมแบบ Random นะคะ ต้องเช็คดวงแบบส่วนตัวของคุณเอง ใช้แค่วันเดือนปีเกิดของเขานะคะ พิมพ์ทิ้งไว้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เราจะส่งคำตอบไปไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เวลาถ้าคนนี้คบแล้วเออได้ คนนี้คบไม่ได้หรือว่าไม่ดีหรือว่ามันไม่ใช่ ไม่ต้องเสียเวลาเราได้เปิดโอกาสให้ตัวเอง เพราะว่าบางครั้งอายุเยอะแล้วแบบว่าไปนั่งรอหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เสียโอกาสเสียเวลา นะคะ อืม ต่อมานะ เขาบอกว่า อืม นะ ใครบางคนนะคะ ที่มีความรักหรือ มีความรักที่มีความสุขหรือที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังมีใครที่อยู่ในใจ เอ่อ คนรักเก่านะ ที่ยังไม่เปิดใจคบใครหยุดนิ่ง มีความสุขได้ด้วยตนเอง แต่ก็มันมีใครสักคนหนึ่งยังอยู่ในหัวใจนะ ชาวเมษกับชาวกุมนะคะ เอา เอาออกไปเถอะค่ะ เออ นะ มีพลังงาน energy ราศีมีนด้วยนะคะ มีพลังงานที่รอคอยคนเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องรอแล้ว อืม นะคะ เดินหน้าหาคนใหม่ได้เลยนะคะ The Sun มาแล้วเนี่ย เออ อ่ะ อืม นะ The Sun มานะ The Sun มาก็คือเคลียร์พลังงานเดิมๆเก่าๆออกไปนะคะ ต้อนรับสิ่งที่สดใสที่เป็นรอยยิ้มหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรที่มันเป็นใหม่ๆที่กำลังจะมีเข้ามานะคะ ไม่ต้องไปรอหรอกนะคะ รักแล้วไม่ได้อะไรแล้ว รอแล้วได้อะไรนะคะ อืม บางทีคนคนนั้นก็มีคนใหม่ไปแล้ว แล้วเราไม่รู้ทำไมยังจะรออยู่ หรือคิดว่า เขาก็ไม่ได้ให้รอ เออ แต่ก็ไม่รู้รอเขาทำไม เออ นะคะ อืม อาจจะเป็น เขาเรียกอะไรอะผลของการที่ทำเราเคยทำร้ายจิตใจใครมาก่อน หรือให้คนอื่นรอแล้วเราไม่ได้กลับไปหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบนั้น อืม ความรักนะคะ ความรักใหม่นะคะ ที่กำลังจะเข้ามา ใครที่เป็นเนื้อคู่นะ มีชาวราศีอะไรอีกขอดูซิ อืม นะคะ พลังงานชาวราศีสิงห์นะ ชาวราศีสิงห์ในอดีตนะ มีความรักความสัมพันธ์อะความสัมพันธ์ทุ่มเทให้เขานะ จนลืมรักตัวเองนะ มีการทะเลาะเบาะแว้งด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์นะ ใจร้อน อืม นะคะ ตอนนี้ เดินออกมาเถอะค่ะนะ ไม่ต้องอดทน ไม่ต้องเหนื่อยแล้วแหละ คือมันเหมือนแบบทะเลาะ มีปัญหาใช้อารมณ์ปากเสียง เราทำดีแทบตาย เขาก็ไม่เห็นคุณค่าหรอก มันก็แค่เสมอตัวนะคะ อารมณ์ร้อน ใจร้อน ทะเลาะกัน ไม่เข้ากันน่ะ เหมือนไม่ใช่นะคะ เดินออกมาได้เลย ราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์ต้องเดินออกมาได้แล้วนะ อืม นะคะ Judgment อ่ะ การที่เราทุ่มเทให้เขาไปนะ ชาวราศีสิงห์ที่คุณเจอนะ คนนี้เป็นเจ้าเวรกรรมคุณจริงๆอ่ะ เออ มันเป็นวิบากกรรมที่ทำให้คุณกับเขาต้องได้เจอกันนะ อาจจะมีเรื่องงานหรือเรื่องธุรกิจเข้ามาด้วยนะ สเต็งราศีสิงห์ตอนนี้เขาบอกว่าราศีกันขึ้นมาควบคู่นะ แสดงว่า แสดงว่าคนคนนี้ถ้าเกิดความรักแบบจิตวิญญาณของคุณจริงๆ มันจะไม่วุ่นวายใจ มันจิตใจมันจะสงบนิ่ง คุณต้องได้ความรักแบบชีวิตจิตวิญญาณ ไม่ใช่ความรักแบบกามารมณ์ ไม่ใช่ความรักแบบ ทำธุรกิจด้วยกันมีผลประโยชน์ทับซ้อนนู่นนี่นั่นหรืออะไรอย่างนี้นะ judgment นะ ไม่ต้องรอคอยค่ะ ตัดสินใจเดินออกมาดีกว่า เพราะ judgment คือมันเหมือนว่าเป็นคำประกาศหรือวิบากกรรมหรือเวรกรรมเนี่ยควรจะหลุดออกมาได้แล้ว ตอนนี้ควรจะกลับมาอยู่กับตัวเองตนเอง เงียบๆหรือไม่มีการติดต่อสื่อสารหรืออะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่า อืม เพราะ The Hermit มันเหมือนว่าการตื่นรู้จากภายในบางสิ่งบางอย่างที่เราเจอใครมาถ้าเรามันหนักเหนื่อยหรือไม่ไม่พึงพอใจหรือ ความรักหรือเนื้อคู่หรืออะไรที่แท้จริง ถ้ามันไปกับเราได้ไม่ใช่คู่เจ้าเวรในกรรมมันก็จะมีความสุขนะคะ อืมนะ ความสุขแบบสมถะ ความสุขแบบ ความรักทางจิตวิญญาณอะราศีสิงห์นะ ไม่ได้ความรักแบบ อืม เหมือนฉับฉวยเหมือนแบบโลกีอะไรแบบนี้มันไม่ใช่สไตล์นั้นนะคะ อ่ะมาดูต่อคนที่ฟ้าให้มันเป็นเนื้อคู่กับพวกคุณอ่ะเนี่ยเห็นไหม มันยังมีพลังงานเห็นไหมสิบดาบเดินออกมาแล้วก็ยังคิดวนเวียน อืม ไม่ตอบโจทย์นะ เนี่ยความเสียใจราศีสิงห์กับราศีกันนะคะ แสดงว่าความรักตอนนี้ถ้าใครรู้สึกเหมือนเจ็บปวดหรืออดทนหรืออะไรก็แล้วแต่นะ บอกเลยนะ อันนี้คนนี้ไม่ใช่นะคะ ทุกข์เศร้าเสียใจเจ็บปวดเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกนะสิบดาบหกดาบนะสองเหรียญก็ยังจะคิดกลับไปความรักไม่ได้ตอบโจทย์ไม่ได้ให้บริการมีแต่ความเศร้าเสียใจอะไรก็ไม่ได้สักอย่างนะคะ อ้าว The World มาใครต่อนะคะราศีอะไรที่นะคะใครที่จะมาเป็นเนื้อคู่ อืม เขาบอกว่าตอนนี้พวกคุณนะ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งเกี่ยวข้องกับงาน อาจจะกำลังเริ่มคุยกัน คนที่จะมาเป็นเนื้อคู่พวกคุณนะ เกี่ยวข้องกับงาน มีการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ด้วยนะคะ The Chariot นะ ราศีกรกฎนะคะ อืม ราศีกรกฎ ถ้าคนที่ไม่ใช่นะคะ ชาวราศีกรกฎ อ่ะ ฟังก่อน ชาวราศีกรกฎนะคะ เขาบอกว่าถ้าคุณติดต่อสื่อสารกับใคร ถ้าเกิดคนคนนี้ไม่ใช่ คุณจะจับได้ ถ้าเขามีเจ้าของอยู่แล้ว ถ้าเกิดคุณกำลังคุยกับใครสักคนหนึ่ง ถ้าเขาเป็นกรกฎก็ได้ หรือคุณเป็นกรกฎก็ได้ สามารถเป็น เขาเรียกอะไรอะ เอ่อ ทหารตำรวจ คนที่ทำงานขับรถส่งของหรืออะไรอย่างเงี้ย เดินทางบ่อยๆก็ได้ ชาวต่างชาติก็ได้ด้วย ถ้าคุณรู้สึกเหมือนว่าอดทนคุยกับคนนี้แล้วรู้สึกเหนื่อย เอ๊ะ ทำไมเขาไม่จริงจังหรือไม่ชัดเจน Tower มานะ Empress มา แสดงว่าเราจะได้รับคำตอบแล้วว่าถ้าคนที่ไม่ใช่ก็จะไปจากเราเร็วๆนี้แหละ อืม จะจับได้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ จะจับได้ จับได้ชัดเจนอ่ะ เออ รู้แหละว่าเขามีคนของเขาแล้วนะคะ เขาถึงไม่ให้ความชัดเจนอะไรกับเราก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้คือเป็นพลังงาน Energy แบบภาพรวมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ท่านใดที่นะคะเข้ามาชมไม่กดข้ามโฆษณาก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ท่านใดที่ อยากเรียนนะคะ การดูดวงหรือเรียนไพ่ทาโร่นะคะหมอทำคลิปไว้นะ สมัครสมาชิกนะคะ ที่อ่านไพ่ตรงจริตนะนะคะ เดือนละเก้าร้อยบาทก็ไปสมัครสมาชิกได้ก็เข้าไปดูวิดีโอได้เลยนะคะ สอนการอ่านไพ่แบบอ่านได้อะนะคะ เข้าใจง่ายๆ ท่านใดที่นะคะ คนที่เราคบเราคุยหรือกำลังคบกำลังคุยอยู่มีมีเกณฑ์ว่าจะได้แต่งงานกันไหมหรืออะไรไหมเป็นคู่แท้ไหมหรืออะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยก็นะใช้วันเดือนปีเกิดของเขานะคะ แอดไลน์มาขอคนที่พร้อมโอนเก้าร้อยเก้าสิบ บาทภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเราจะให้คำตอบกลับไปนะคะเราจะดูแบบโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ไพ่ทาโร่ให้คุณนะคะจะพิมพ์กลับไปเลยนะคะว่าจริงไม่จริงแต่งงานได้ไหมอยู่ด้วยกันได้ไหมคบไหมเลิกหรืออะไรยังไงเราจะตอบให้ชัดเจนนะคะส่วนท่านใดที่จะโอนเงินดูดวงส่วนตัวนะคะสามสิบนาทีห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทกรุณาโอนเงินล่วงหน้านะคะ หนึ่งถึงสอง วันนะคะตามคิวอืมนะคะส่วนคนไหนที่จะโอนแบบ สองพัน บาท นะคะคุยครั้งละสามสิบนาทีนะคะสี่ครั้งอืมมันก็เหมือนจะประหยัดไปครั้งละหนึ่งร้อยบาทเป็นอย่างนี้นะคะคุยทุกเดือน เดือนหนึ่ง สามสิบนาทีครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งอย่างเงี้ย อันนี้ energy นี้เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่รู้สึกเหมือนว่าเอาใครออกจากหัวสักคนไม่ได้เหมือนเป็นการเยียวยาจิตใจหรือไม่เป็นการคุยเพื่อเคลียร์พลังงานให้เข้าใจชีวิตจิตวิญญาณของตัวเองมากขึ้นเหมือนให้เรามีสตินะเพื่อจะได้พบเจอความรักหรืองานเงินอะไรเงี้ยจะทำยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการพูดเหมือนปลดล็อกอย่างนั้นนะคะจะเหมาะกว่าแต่ถ้าคนที่มีปัญหาความรักเรื้อรังเดี๋ยวก็ได้คำตอบเหมือนเดิมก็มาอีกมาอีกอย่างเงี้ยไม่เหมาะนะคะอืมอันเนี้ย สองพัน บาทเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ปลดล็อกแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสี่ครั้งแล้วก็นะคะก็แยกย้ายไป ทำตามชีวิตจิตวิญญาณของตัวเองนะคะไม่ไม่แบบว่า ดูดวงซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่เอาแบบนั้นหมอไม่ได้รับแบบนั้นนะคะหมออยากจะดูดวงแบบว่าให้ความคิดให้สติให้อยู่กับความรักด้วยความเข้าใจแล้วก็มีความสุขดำเนินชีวิตได้ตัวเองนะไม่คิดถึงเรื่องอะไรที่มันเหมือนแบบได้คำตอบไปแล้วมันก็ทำเหมือนเดิมทำตัวเหมือนเดิมแล้วก็มาดูดวงอีกมันก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนหมออยากแบบว่าได้คำแนะนำไปเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนแปลงความคิดของตนเองนะคะอยากจะดูดวงให้กับคนที่เป็นสไตล์แบบนี้มากกว่าไม่ได้ดวงแบบ ปัญหาไอ้นู่นไอ้นี่ก็เหมือนเดิมให้คำตอบไปแล้วได้คำแนะนำไปแล้วก็ทำตัวเหมือนเดิมแล้วมาดูอีกอย่างเงี้ยหมอไม่ไม่ค่อย happy หรือไม่ค่อยจริงๆไม่ได้อยากดูให้แบบอย่างนี้นะคะอันนี้เนาะชัดเจนนะในคลิปนี้นะคะ คนที่ add ไลน์มานะรายละเอียดใต้ description นะมีบอกอ่านก่อนนะคะหรือเนี่ยในฟังในคลิปแล้ว add ไลน์มาคือคุณตัดสินใจโอนเงินนะโอนเงินเลยไม่ได้สอบถามว่าอะไรคืออะไรนะคะเออพร้อมโอนจะจัดเลขมงคลก็ add ไลน์มาบอกจัดเลขมงคลพอให้บัญชีคุณโอนเลยถ้าจะดูดวงเนื้อคู่ก็ add ไลน์พอให้ราคาแล้วคุณก็โอนเลยอย่างนี้นะคะถ้าใครที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ รบกวนดูคลิปแค่ใน YouTube แล้วก็ยังไม่ต้องแอดไลน์มานะคะ เราจะได้ทำงานกันง่ายนะคะ ไม่ต้องเหนื่อย ไม่เสียเวลาทั้งคู่ ทั้งคุณ แล้วก็ทางหมอด้วยนะคะ ฝากไว้เท่านี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆที่มาชมคลิป ไปก่อนวันนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ